สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับรายการYayah Channel วันนี้จะพาไปไหว้วัดพระหมื่นองค์ทำไมถึงนับว่าเป็นหมื่นองค์ดูทางค่ะ นี่เลย เดี๋ยว ลงรูปไปแล้วบน Facebook นะคะ ว่าทางเข้าเป็นอย่างไร <laughs> ดูเหงื่อ คือต้องเดินไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะต้องขึ้นบันไดอีก500ขั้น อันนี้ยังไม่ขึ้นบันไดนะนี่ขึ้นเนินเฉยๆนะจ๊ะ ประวัติความเป็นมาของวัดนี้ก็คือ เขาบอกว่า มันมาจากการที่มีพระนะคะ ท่านแบบว่าได้ทำการตัดนิ้วตัวเองสองข้าง เพื่อที่จะแล้วก็ ตัดชิ้นเนื้อที่หน้าอกขนาดเท่าฝ่ามือเพื่อที่ว่าจะได้จุดตะเกียงถวายพระ ทีนี้พอจุดตะเกียงถวายพระเสร็จปุ๊บก็คือนำพาความศรัทธามาให้ และท่านก็นำพระพุทธรูปเหล่านี้ มาสร้างวัดเนี่ยด้วยตัวท่านเอง ทุกคนก็เลยศรัทธาเพราะว่า มันยากอะในการที่จะขนอุปกรณ์วัสดุ นี่คือถางภูเขานะคะ เพื่อที่จะสร้างวัด นั่นนี่ก็จะนำค่ะแต่ดูศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ค่ะ แต่ว่าไม่มีใครมาเลย <laughs> นอกจากดิฉันกับสมหญิงสมหญิง
ค่ะ
เหนื่อยอะดูความชันนี่
นี่คือบันไดไงที่เขาบอก
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนู้นกันเห็นป้ายไกลๆไหมคะ เจ้าแม่กวนอิมสามพระองค์แล้วก็จะมีพระ มันจะไปเหนื่อยอะแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์ได้บุญค่ะได้บุญเขาบอกว่า ถ้ามามันคือไฮไลท์ ต้องมาแล้วก็ทัวร์ไม่พามาแน่นอน แล้วก็เพื่อนคนอื่นถ้าเกิดจะให้พามาก็ครั้งนี้ฉันมาแล้วครั้งหน้าฉันไม่คงไม่มานะคะ ขออนุญาตลาก่อน <laughs> นะจ๊ะ ให้ดูวิว มีพระทุกปาง คือลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากอะค่ะที่เนี่ย เห็นไหมเขาก็เลยเรียกเป็นพระหมื่นองค์ ถ้าขึ้นไปนะคะจะมี เจดีย์ใหญ่ ๆ สวยมาก สีแดง แล้วก็เป็นป่า ขาลงกูจะกิ้งให้ดู โอ้ย เดี๋ยวถึงข้างบนเดี๋ยวถ่ายโซเชียลดูอีกทีนึง เจอ เปลี่ยนเป็นบันไดเหอะ ทางลาดไม่ไหวปะ เปรี้ยวมาก หน้าคือ ไม่เหลือเครื่องสำอางแล้วสาวตื่นมาแต่ง บ๊ายบาย